ตำบลค่ะ
ตำบลโอเค หนึ่งสองสามชุด อ่า อ่านว่า
หนึ่งสองสาม
อ่าเข้าทิพย์อ่าน
ไหนคะ โอ้ my god
อ่านได้ไหม
ขับเฮ้ย
เออ อ่านไม่ได้ทาแป้งนะคะ
อร่อยทั้งใจ
อ่ะ ซ้ำ แตงไทยเอาแตงไทย เออ
เจดี
เจดีโอเคไปไปเร็ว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 ฝั่งนี้เขานำไปหลายแต้มแล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งเดี๋ยวคุณทำให้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งโอเคแมกนัม
อย่าบอกเลยอย่าบอก
เอานับนับนับหนึ่ง หมดเวลา อ่านอ่านไม่ อ่าน หนึ่ง สองสามหมดเวลาคนต่อไปมาค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม โอเคมิวมิวจับ มิวมิวได้คำว่าไหนไหนไหน ขยายพันธุ์ถูกต้อง ไป โตโต้จะไปไหนโตโต้จะไปไหน หนึ่งสองสาม โตโต้จับ อ่านว่า
สองสาม
อะไรนะ จบหมดเวลาเบเบ้อ่าน อ่านว่าอะไรนะ
จัดสรร
โอเคเบเบ้ได้แต้มไปโตโต้ทาแป้งก่อน ซ้ำ เอิญ
หนึ่งสอง
สมเพศถูกต้อง <laughs> โอเคไปจะไปไหนคะคุณ คนต่อไปมายังไม่ได้ทา หนูยังไม่ได้อ่านเอาวางไว้โอเค นับหนึ่งสองสาม จับค่ะ นับหนึ่ง
สองสาม
หมดเวลาหมดเวลาแล้ว ให้แตงไทยอ่าน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอ่านว่า ทุกคนอ่านว่าอะไร
นายกรัฐมนตรี
ไหน โอเค <laughs> ทาแป้งค่ะ คนต่อไป อ่ะ นับหนึ่ง สอง สาม โตโต้ จับอ่าน
รังเกียจ
รังเกียจ โอเค ไป อ่ะ คนต่อไปมาเลยลูก หนึ่ง สอง สาม สาม อ่ะ อลิส อ่านว่า อะไรนะคะ ทราบอะไรนะ เอาดีๆ ทราบอะไรนะ
ทราบอะไร
อ่ะ หนูดู หนูดูไม้อะไร ซอ ซออึงอซึง ซึงโท อ่านไหม เออ โอเค หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ข้าวทิพย์ อ่านว่า หนึ่ง สอง สาม หมด